สวัสดีค่ะ น้องจะปั่นอีกรอบนะคะ น้องกำลังสนุกกับการขึ้นลงเนินนะคะ เข็นก่อนลูก เข็นก่อน โอเค พร้อมแล้วค่ะ กินพิซซ่า ไปเลยค่ะ สู้ๆ
ไปค่ะ
ทำไมคะ ฮะ อ๋อ รอรอรอ ดูนะคะ ตัวใหญ่มาก ใส่รองเท้าป้าแอนยังจะคับอยู่แล้ว รองเท้าป้าแอนคับไหมคะ
ไม่ครับค่ะ
ไม่คับกำลังพอดีใช่ไหม โอเค ตัวใหญ่มากเลยนะคะน้อง ใหญ่
ไอติมค่ะ
จะกินไอติมเหรอ กินเหรอ
หนูก็ลืมซื้อไม่ได้ซื้อแล้ว
เอา อดกินเลย เดี๋ยวค่อยกิน เราเพิ่งไปเอาออกกำลังกายเพิ่งกินพิซซ่ามา มันจะไปกินไอติมต่ออีก โอ้เลี้ยงบ่ไหวดอกมาเอาเลิกไปแอนกับลุงลุง รอบที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวระวังนะลูก เอา ลูกสาวหายค่ะ ลูกสาวหาย โอเค ลูกสาวแกล้ง ยี่ระวังนะลูกมันอันตราย โอเคไหมคะ
ถามมากค่ะ
พอแล้วมายี่มาดู พอก่อน